สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันหยุดที่ผ่านมาพอจะมีเวลาว่างกับเขาบ้าง ก็เลย DIY สะสางปัญหาที่ค้างคาในรถคันเก่ง เกี่ยวกับอาการไฟสัญญาณบนหน้าปัดที่มันดับไปหนึ่งดวงจนเรียบร้อย ซึ่งหากท่านใดกำลังประสบปัญหาที่ว่านี้อยู่ วันหยุดข้างหน้าที่จะถึงนี้ ถ้าว่างก็ลองมามือดำวันหยุดแบบผมบ้างก็ได้นะครับ รับรองว่าไม่ยากอย่างที่คิด อาศัยทักษะทางช่างนิด เครื่องไม้เครื่องมือหน่อย และความใจเย็นในการถอดประกอบชิ้นงานกันเล็กน้อย ก็สามารถทำกันได้อย่างสบายแล้วล่ะครับ โดยหลักๆ ก็เริ่มจากการถอดรื้ออุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะเอาเฉพาะตัวเรือนมาตรวัดออกมาให้ได้ ซึ่งความยากง่ายของขั้นตอนนี้ ก็แล้วแต่รุ่นรถและยี่ห้อครับ บางรุ่นดีไซน์ง่ายๆ ดึงกรอบออก แล้วขันน็อตแค่ 3-4 ตัวก็เรียบร้อย แต่บางรุ่นก็จะเป็นต้องรื้อเยอะครับ ซึ่งถ้าเป็นเคสนั้นและความพร้อมไม่มี แนะนำว่าส่งให้ช่างผู้ชำนาญทำจะดีที่สุดครับ และเมื่อได้มาตรวัดมาอยู่ในมือแล้วลำดับแรกก็คือจับมันคว่ำหน้าลงครับ เพื่อหาตำแหน่งของหลอดไฟ ซึ่งโดยมากหลอดไฟที่ใช้สำหรับให้ความสว่างกับแผงมาตรวัด จะเป็นหลอดชนิดขั้วเสียบ และจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ไซส์ โดยขนาดใหญ่สุด จะเป็นหลอดที่ให้ความสว่างแก่มาตรวัดทั้งแผง ที่เปิดปิดพร้อมๆ กับไฟส่องสว่างอื่นๆ บนแผงหน้าปัด ซึ่งจะมีปริมาณ 4-6 หลอด ติดตั้งกระจายกันไปตามจุดต่างๆ ครับ ส่วนอีกไซส์ที่เหลือจะเป็นหลอดเสียบแบบจิ๋วที่ให้กำลังความสว่างที่ระดับ 5 วัตต์ เท่าๆกันกับหลอดใหญ่ แต่หน้าที่ของมันนั้นจะใช้เฉพาะในการให้สัญญาณในการทำงาน หรือแจ้งเตือนความผิดปกติบกพร่องของระบบต่างๆ อย่างที่พบเห็นกันเป็นสากลก็คือ ไฟเตือนไฟชาร์จ ไฟเตือนแรงดันน้ำมันเครื่อง ไฟเตือนเบรกมือทำนองนี้แหละครับ ซึ่งถ้าเราพบว่ามันขาดที่จุดไหน ก็หาของใหม่เกรดดีๆ ในขนาดและกำลังในการส่องสว่างที่เท่าๆกันมาใส่ลงไปแทน หรือถ้ารื้อยาก แนะนำเลยครับว่าเปลี่ยนใหม่ โละมันเลยทั้งชุดก็ไม่ผิดกติกา เพราะยังไงซะ เจ้าหลอดไฟพวกนี้ มันก็เป็นหลอดไส้ที่มีอายุการใช้งานเหมือนๆกันครับ ซึ่งพอใช้ใช้ไป ถึงหลอดไส้จะยังไม่ขาด แต่คราบเขม่าดำๆที่เกิดจากการเผาไหม้ของไส้หลอดที่ติดอยู่ตามหลอด ก็ทำให้ประสิทธิภาพในการส่องสว่าง ลดน้อยลงได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเปลี่ยนใหม่กันหมดอย่างที่ว่า มาตรวัดในรถคันเก่งของคุณ ก็จะส่องสว่างสดใสต่อไปได้อีกหลายปีเลยทีเดียว สวัสดีครับ